สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูหลินก็จะมาเผยเคล็ดลับนะคะ การเขียนข้อเสนอแนะในการวิจัยให้ดูว้าวนะคะ โอ้โหครูหลินคะดูว้าวด้วยเหรอคะแน่นอนค่ะ ดูว้าวแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานวิจัยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะให้ดูว้าวยังไงนะคะ เราต้องตั้งคำถามว่าผลการวิจัยของเราเนี่ย คนอื่นสามารถนำไปใช้ หรือสามารถนำไปต่อยอดได้ไหม ถ้าเกิดว่างานวิจัยนะคะของเราเนี่ยคนอื่นสามารถนำไปใช้นำไปต่อยอดได้นะคะ เราก็เขียน ข้อเสนอแนะได้เลยนะคะว่าสามารถขยายผลเพื่อนำไปใช้ในหน่วยงาน กลุ่มงานนะคะ โรงงาน โรงพยาบาลอื่นๆนะคะ ได้อย่างไรนะคะเนี่ยคือข้อหนึ่งนะคะที่ทำให้ข้อเสนอแนะงานวิจัยของเราเนี่ยดูว้าวค่ะ